แค่รักไร้เดียงสาตอนที่ยี่สิบ มน พี่ไม่รู้ว่ามนรับรู้ไหม พี่กำลังให้คนไปเจรจาซื้อบ้านหลังเดิมของมนที่เชียงใหม่ ที่นั่นมนเคยอยู่แล้วมีความสุข พี่อยากให้มนได้กลับไปที่นั่น ถ้าไม่มีพี่แล้ว มนจะมีคนอื่นก็ได้นะ แต่ต้องให้วุ้นช่วยดู เข้าใจไหม ชายหนุ่มวางมือมาบนศีรษะเธอและจับโยกเบาๆ หญิงสาวก้มหน้าซ่อนน้ำตา ชายหนุ่มล้มตัวลงนอนหนุนตักเธอ จึงไม่ทันเห็นว่าเธอแอบป้ายน้ำตาออกจากใบหน้า นรมนก้มลงมองใบหน้าที่ไม่เคยหลุดไปจากความทรงจำของเธอ ที่กำลังหลับตาพริ้มเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุด เธอไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวเองเกลียดเขาอยู่หรือเปล่า แต่เขาก็ทำให้เธอเสียน้ำตากับคำว่าตายที่ออกจากปากเขา ใจมันไหววูบและปวดหนึบแค่คิดว่าเขาจะตาย เธออยากถามเหลือเกินว่าที่เขาบอกว่าไม่เคยนอกใจและนอกกายเธอนั้น มันจริงหรือเปล่า ทั้งเรื่องของตะวันนาและผู้หญิงที่เขาหิ้วออกมาจากผับ จนทำให้เธอเกลียดและขยะแขยงเขามาเกือบสิบห้าปี เกลียดมากถึงขนาดไม่ยอมให้เขารู้เรื่องลูก แต่ก็ยังไม่กล้าถามอยู่ดี แดดเริ่มแยงตา ธนาทิพย์จึงรีบลุก กลับกันนะ เดี๋ยวพี่อุ้มมนเอง อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราหากิจกรรมทำกัน พี่เตรียมมาด้วยแล้ว จิ๊กซอว์ครอบครัวเรา ลูกแอบถ่ายไว้ พี่เลยเอาไปทำเป็นจิ๊กซอว์ อาบน้ำ หญิงสาวตัวแข็งทื่อ เหมือนในหัวจะมีภาพลางๆว่าเมื่อคืนเขาเป็นคนอาบน้ำให้เธอ นรมนกลืนน้ำลาย หัวเด็ดตีนขาด เธอจะให้เขาอาบน้ำให้เธอไม่ได้ ธนาทิพย์ทำท่าจะอุ้มเธอ เธอจึงปัดมือเขาออก ก้าวถอยแล้วเดินเอง ก้าวเท้าเร็วจนเขาแทบตามไม่ทัน ทำไมเหมือนคนปกติเลยวะ ชายหนุ่มเกาท้ายทอย พอเขากับเธอไปถึง นรมนก็เข้าห้องนอนไป แถมยังล็อกห้องซะอีก เขาถึงขั้นโทรศัพท์หาหมอเจ้าของไข้ที่แสดงความยินดีกับเขามาว่าอาการของนรมนน่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แต่เขาก็ยังแปลกใจว่าทำไมเธอถึงยังดูเลื่อนลอยอยู่ คงต้องพิสูจน์หน่อยละมั้งมน เมื่อถึงเวลาเข้านอน ธนาทิพย์ลงไปนอนบนเตียงแล้วตบไปบนที่นอน นรมนเดินมาช้าๆ มองเขาด้วยสายตาว่างเปล่าแล้วนอนหันหลังให้ แต่ตัวเกร็งเป็นท่อนไม้เมื่อเขาขยับมาใกล้และกอดเธอไว้ ตามมาด้วยจูบเส้นผมเรื่อยมาจนถึงซอกคอ จนเธอต้องกลั้นเสียงห้ามเอาไว้ เธอไม่อยากให้เขารู้ว่าเธอหายแล้ว และให้เหตุผลตัวเองไม่ได้ด้วยว่าทำไม แต่เขา หญิงสาวกัดฟันแน่น เมื่อผมเธอโดนปัดไปอีกด้านหนึ่ง มีเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ลมร้อนๆพร้อมเสียงบอกรักทำให้เธออยากผลักเขาออกห่าง เธอไม่อยากจะเชื่อคำบอกรักที่ไม่มีความหมายจากเขาอีกแล้ว มน มนหายดีแล้วใช่ไหม หญิงสาวไม่ได้ตอบโต้อะไร แต่มือไม้ซุกซนที่เริ่มวางทับมาบนต้นขาทำให้เธอเริ่มจะทนเงียบอยู่ไม่ไหวแล้วระเบิดอารมณ์ใส่เขา ถ้าไม่ตอบ พี่จะปล้ำแล้วนะ ดูเถอะในหัวของเขามีแต่เรื่องอย่างว่า ขนาดคิดว่าเธอป่วยก็ยังไม่เว้น ถ้าขืนทำอะไรเธอวันนี้เป็นยังไงก็เป็นกัน อาการของมนตอนนี้พี่ถามหมอแล้ว หลอกกันแบบนี้มาให้พี่ลงโทษซะดีๆ ธนาทิพย์แกล้งพลิกตัวเธอมาแล้วทาบทับกายหนามากักเธอไว้ จุดหมายคือปากอิ่ม ไม่ตอบจะจูบแล้วนะ เมื่อเห็นเธอไม่ตอบแต่เม้มปากตัวเองเอาไว้ เขาจึงทำท่าจะจูบลงมา อย่า ยอมพูดแล้วเหรอ นึกว่าจะใจแข็งไม่ยอมบอกว่าหายแล้วไปนานๆ พี่จะได้จับปนอาบน้ำอีก ชายหนุ่มบอกล้อเลียน นรมนหน้าแดง พยายามลืมว่าเขาจับเธออาบน้ำไปเมื่อวันก่อนแล้วบอกด้วยเสียงเย็นชา อย่ายุ่งกับฉันอีก พอหายแล้วก็ไล่กันเลยนะ ไม่เห็นความดีกันบ้างเลย ไม่เห็น เพราะความเลวมีมากกว่า คำก็เลว สองคำก็เลว ไหนบอกพี่มาซิว่าเลวอะไร ชายหนุ่มมองจ้องตาเธอ พร้อมจะอธิบาย คุณหลอกนอนกับฉัน เห็นฉันเป็นแค่ผู้หญิงโง่ๆคนหนึ่ง ที่ตอนนั้นมันรักคุณหมดหัวใจ ส่วนคุณก็มีคนนั้นคนนี้ไม่หยุด หญิงสาวพยายามดันตัวเขาที่ขยับมากอดเธอไว้ทั้งตัวออกห่าง สายตาที่มองเต็มไปด้วยความรังเกียจ พี่ไม่เคยมีใคร โกหก ฉันได้ยินกับหูเห็นด้วยตา ที่ว่าเห็น เห็นอะไร ธนาทิพย์เสียงเข้ม เขาตั้งใจทำงานทั้งวันทั้งคืน เพื่อให้เรียนจบเร็วๆ จะได้มีหน้าไปขอคบกับลูกสาวนายอำเภอ แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมีแต่ความเกลียดชังจากตาคู่นั้น คู่ที่เคยมองเขาด้วยความรัก ผู้หญิงที่ชื่อตะวันนาเป็นเมียคุณ ชาวบ้านเขารู้กันทั่ว แม่คุณเองก็ยอมรับ ให้ตายเถอะ อย่าบอกนะว่ามนเลิกกับพี่เพราะสาเหตุนี้ พี่ก็เคยบอกมนแล้วนี่ว่าพี่เคยมีอะไรกับเขาตั้งนานแล้ว แต่ก็แค่ครั้งเดียว ตั้งแต่ที่เรายังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ มีแต่นรมนคนหน้าโง่คนเดิมเท่านั้นแหละที่มันจะเชื่อ แล้วเด็กคนนั้นไปไหน เด็กที่อยู่ในท้องของผู้หญิงที่ชื่อตะวันนา อย่าบอกนะว่าคุณปล่อยให้เขาไปทำแท้งอะ นรมนมองหน้าเขาเหมือนผิดหวังรุนแรง ให้ตายเถอะกล่าวหากันเข้าไป เชื่อทุกคนยกเว้นพี่ ฟังนะ ชายหนุ่มจับไหล่เธอให้หันมาเผชิญหน้า พี่ไม่เคยมีอะไรกับเขา หลังจากพี่คบกับมน นอนค้างที่บ้านด้วยกันก็ไม่เคย ถ้าเขาจะท้องก็ไม่ได้ท้องกับพี่ เหมือนที่คุณเคยบอกว่าฉันไม่ได้ท้องกับคุณงั้นสิ มน พี่แตงเขาอยากได้ตัวพี่ เขาจะพูดอะไรก็ได้นะ เพื่อให้มนเลิกกับพี่ ส่วนแม่พี่กับชาวบ้าน ท่านก็ต้องพูดไปตามที่พี่แตงบอก ทำไมมนไม่ถามพี่สักคำ พี่จะได้อธิบาย สันดานผู้ชายเจ้าชู้ มันก็หาข้อแก้ตัวได้หมดแหละ ใส่ร้ายไม่พอ ยังด่าไม่หยุดอีก มันน่าลงโทษให้หนัก ชนาทิพย์ขยับมาทับเธอเอาไว้ทั้งตัว รวบมือเธอขึงด้านบนแล้วมองจ้องตา พี่ไม่ได้ทำจริงๆนะ แล้วผู้หญิงที่คุณหิ้วออกมาจากผับนั่นล่ะ ตอนไหน คงมีหลายตอนสินะ ชนาทิพย์หลับตาพยายามคิดว่าก่อนหน้าที่จะมีปัญหากับนรมนเขาพาผู้หญิงที่ไหนออกจากผับแต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก ไม่มีจริงๆนะมน ธนาทิพย์พยายามนึกอีกครั้งมีวันหนึ่งที่เขาพาเพื่อนออกมาจากผับไปนอนที่ห้องด้วยแล้ววันต่อมานรมนก็ไม่ยอมคุยกับเขา แต่เพื่อนคนนั้นเป็นผู้ชายเพียงแต่ว่าวันนั้น วันนั้นเดี๋ยวนะมน พี่หิ้วเพื่อนไปนอนห้องวันหนึ่งแต่มันไม่ใช่ผู้หญิงนะ วันนั้นตลกขาดคนเขาเลยให้พวกพี่ช่วยเล่นตลกแล้วไอ้วิทย์เพื่อนพี่มันต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพราะมันตัวเตี้ยสุดในนักดนตรีทั้งหมด หัวหน้าเขาขอบคุณด้วยการเลี้ยงเหล้ามันเลยเมาจนกลับไม่ไหวพี่ก็พามันไปที่ห้องแค่นั้นเองมน นรมนเหมือนจะอึ้งแต่ก็ยังทำหน้าเหมือนไม่เชื่ออยู่ดี มนไปได้ยินเรื่องนี้มาจากใคร พี่เบสฮะ ชายหนุ่มเลิกคิ้วขยับลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิไม่สนว่าตอนนี้มันดึกแค่ไหนแล้วแล้วก็โทรหาบริพัตรนรมนตกใจรีบลุกตามโทรหาใคร อะไรวะไอ้ทิพย์จะห้าทุ่มแล้วนะเว้ยปลายสายกดรับทำเสียงงัวเงียแต่ธนาทิพย์เสียงเข้ม แกพูดมาสิแกไปบอกมนว่าฉันหิ้วผู้หญิงออกจากผับตอนไหนแกเห็นเต็มสองตาแกเหรอว่าผู้หญิงไอ้เวรแกนี่เองที่ทำให้ฉันโดนเมียทิ้ง เฮ้ยเดี๋ยวนะกูพูดกับมนเมื่อไหร่ว่าไม่เคยธนาทิพย์เบือนหน้ามามองนรมนหญิงสาวถอนหายใจแล้วบอกเรียบๆฉันได้ยินเองเขาคุยกับคุณที่วิทยาลัย มนไปหาพี่เหรอ ชายหนุ่มเลิกคิ้วพยายามนึกว่าเป็นวันไหนมีเสียงบริพัตรถามมาตามสาย มนอยู่กับแกเหรอเฮ้ยอะไรจะโลกกลมขนาดนั้นวะสิบห้าปียังมาอยู่ด้วยกันอีกแน่กำลังปรับความเข้าใจกันเหรอวะ เรื่องมันยาวแต่ฉันอยากให้แกช่วยยืนยันว่าฉันไม่เคยนอกใจมนส่วนไอ้ผู้หญิงที่แกเห็นฉันหิ้วมาน่ะมันผู้ชายเว้ยมันแค่แต่งตัวเป็นผู้หญิงมึงนะมึง ชนาทิพย์คำราม จะไปรู้ได้ไงว่าก็กูเมา นรมนไม่พูดอะไรอีกใบหน้าเธอเรียบเฉยไม่บอกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อมีแต่ธนาทิพย์ที่โอดครวญ พี่ไม่ผิดนะมนมนต่างหากที่ไม่ถามอะไรพอโกรธแล้วก็หอบลูกหนีไปจากพี่สิบกว่าปีเลยนะที่มนทิ้งพี่ไปพี่หรือมนกันแน่ที่ควรจะโกรธที่ทำให้เราเสียช่วงเวลาดีๆที่ควรจะมีร่วมกันน่ะ ชายหนุ่มมองมาที่เธอตาเขาแดงก่ำในตาเขามีแต่ความสะเทือนใจ ชีวิตคนเรามันสั้นอย่าทะเลาะกันเลยนะมน มนจะไม่เชื่อคำพูดพี่ก็ได้แต่ให้โอกาสพี่ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หญิงสาวนอนหันหลังให้แต่พอเขาขยับมาใกล้ก็มองด้วยสายตาดุดันแม้ไม่ได้ห้ามอะไรออกมาแต่เขาก็ไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้จึงหันหลังแล้วดึงโทรศัพท์มาส่งข้อความหาลูกสาว วุ้นแม่หายแล้ว เฮ้ยจริงดิ พอจำอะไรได้แล้วก็มึนตึงใส่พ่อเข้าใกล้ก็ไม่ยอมมาช่วยพ่อหน่อยสิ จัดให้ ไม่ถึงห้านาทีเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นธนาทิพย์เป็นคนไปเปิดประตูพอเปิดก็เจอลูกสาวยืนหอบหมอนกับผ้าห่มมาหายิ้มเพลทำหน้าทะเลน มีอะไรหรือเปล่าลูก ธนาทิพย์ถามเหมือนไม่รู้ว่าลูกจะมา มาขอนอนด้วยค่ะ ย่ากับยายนอนกรนแข่งกันไม่ไหวแล้ว มิเรียมส่งยิ้มไปให้แม่แล้วขยับมาหานรมนที่ทำหน้าเหมือนตื่นเต้นที่ลูกมาหา แม่จ๋า หนูนอนด้วยนะ วุ้น แม่ขอโทษนะ แม่หายแล้วเหรอ มิเรียมทำตาโตโผล่เข้ากอดแม่แน่นๆ ดีใจจังเลย ยังโกรธไหม นรมนถามยังเป็นกังวล เด็กสาวจึงส่ายหน้าดิก นาริศเล่าให้ฟังหมดแล้วว่าแม่รักวุ้นแค่ไหน แม่จ๋า พ่อจ๋า มิเรียมดึงมือพ่อกับแม่มาจับกันแล้วอ้อน ตั้งแต่เกิดมาวุ้นก็ต้องอยู่กับคนอื่น ถึงพ่อกับแม่เขาจะดีกับวุ้นมาก แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่ใช่พ่อแม่ของวุ้น นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่วุ้นจะได้นอนเตียงเดียวกับพ่อแม่ พอลูกอ้อนมานรมนก็ใจอ่อนยวบ จากที่ว่าจะไล่ธนาทิพย์ออกไปนอกห้องก็ทำไม่ลง เพราะลูกจัดแจงให้แล้วว่าใครจะนอนตำแหน่งไหน มีความสุขจัง ซ้ายก็พ่อขวาก็แม่ มิเรียมดึงมือพ่อแม่มาวางบนหน้าอก อย่าทะเลาะอะไรกันเลยนะ อะไรที่ไม่เคยเข้าใจกันน่ะก็เคลียร์ใจกันตรงนี้แหละ พ่อเคลียร์ไปหมดแล้ว แต่แม่เขาไม่ยอมเชื่อ แม่ละก็ผ่านมาสิบกว่าปีจะให้พ่อไปหาหลักฐานที่ไหนมายืนยัน แม่ก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปเถอะ วุ้นอยากเห็นพ่อกับแม่แต่งงาน มีน้องให้วุ้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก นรมนตะแคงตัวมายืดหน้าขึ้นมาจูบแก้มลูกเบาๆ ธนาทิพย์มองหน้าเธออย่างผิดหวัง ไม่มีทางเป็นไปได้เลยละมน ผู้หญิงคนนั้นอาจจะทำผิดต่อฉันกับลูก แต่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรกับคุณ กลับไปหาเขาเถอะ มน เขารักคุณมาก กลับไปแต่งงานกับเขาซะ และบอกเขาว่าฉันไม่เคยคิดจะแย่งคุณมา ให้เลิกทำร้ายฉันกับลูกได้แล้ว ต่างคนต่างอยู่ แม่ แม่จะยกพ่อให้คนอื่นง่ายๆไม่ได้นะ วุ้นไม่ยอม เขาจะฆ่าเราเลยนะ ก็ถ้าพ่อของวุ้นมายุ่งกับเรา ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีวันจบหรอก พี่สัญญามน พี่จะเคลียร์ปัญหานี้ให้จบเร็วที่สุด หญิงสาวไม่พูดอะไรกับเขา ทำเพียงแค่ลูบศีรษะลูกเบาๆ อย่างอ่อนโยน น้ำตาเธอคลอหน่วย นี่เป็นวันแรกที่เธอได้นอนกอดลูก ไม่นานมิเรียมก็หลับสนิท มีเพียงพ่อแม่ที่นอนลืมตาโพลง ต่างคนต่างมีเรื่องให้คิดมากมาย นรมนเองนั้นกำลังนอนคิดทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา พอได้ยินเขาอธิบาย แม้ไม่มีหลักฐานทางฝ่ายเขา แต่เธอเองก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าเขาพูดไม่จริงเช่นกัน มน ชายหนุ่มเอ่ยเรียกเมื่อรู้ว่าเธอเองก็นอนไม่หลับ พอนรมนไม่ยอมตอบเขาจึงบอก กลับกรุงเทพเราไปจดทะเบียนสมรสกันนะ เพื่ออะไร เพื่อมนกับลูก คุณจะทำให้ฉันกับลูกตายเร็วขึ้น ผู้หญิงของคุณเขาไม่ปล่อยเราหรอก ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าที่ผ่านมาคุณทำผิดจริง หรือฉันเข้าใจผิดไปเอง แต่ระหว่างเรามันจบกันมานานเกินกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้ ทำไมล่ะมน พี่รักมนและพี่ก็รู้ว่ามนยังรักพี่ ตอนนี้เรามีลูกด้วยกันแล้วนะมน ที่ผ่านมาพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดต่อมนเลย จะให้อภัยพี่ไม่ได้เลยเหรอ ที่มนให้คนมากระทืบพี่ปางตาย พี่ยังหายโกรธมนแล้วเลย อะไรนะ หญิงสาวหันขวับมามอง คิ้วเรียวขมวด ฉันไม่เคยทำ หลังจากวันที่มนเอาน้ำมาสาดไล่พี่ก็มีคนมาซ้อมพี่จนต้องนอนโรงพยาบาลหลายวัน มันบอกพี่ว่าอย่าไปยุ่งกับมนอีก ไม่งั้นมันจะเอาจนพี่พิการ ไม่ ฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรอย่างนั้น ชายหนุ่มทำหน้าคิด กรามเขาขบแน่น คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือตะวันนา พี่ว่าพี่พอจะรู้แล้วล่ะ ว่าใคร พี่ไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่ ใครที่ทำให้เราสองคนต้องแยกจากกันแบบนี้ พี่จะคิดบัญชีให้หมด ธนาทิพย์ทำหน้าน่ากลัวซะจนเธอต้องกลืนน้ำลาย จะทำอะไร มนอย่ารู้เลย คืนรู้ก็ห้ามพี่เปล่าๆ มันอาจจะผ่านมานานถึงสิบห้าปี แต่มันยังทำให้มนคลางแคลงใจในตัวพี่ พี่จะตามหาพยานหลักฐานมาให้ครบ ส่วนเรื่องสาริสาพี่จะจัดการเอง และจะยอมกลับมาคืนดีกับพี่อีกหรือเปล่าค่อยว่ากัน แต่ถ้าพี่หาหลักฐานมาได้ พี่ไม่ยอมให้มนปฏิเสธหรอก เขาเอนตัวขึ้นมาสบตากับเธอด้วยสายตาแน่วแน่ นรมนจึงพลิกตัวหันหลังให้ สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสน ทุกคนดีใจกันมากที่รู้ว่านรมนหายดีแล้ว ลลิตาถึงกับรีบขับรถตามมาสมทบเพื่อฉลองกัน นรมนพอรู้ว่าเพื่อนมาก็ช่วยเตรียมอาหารเพื่อต้อนรับ เธอเองยังเกิดอาการเก้อเขินเวลาอยู่ต่อหน้านางผ่อง แม้รู้ว่านางมองไม่เห็น คุณป้ากินเผ็ดไหมคะ ถ้ากินไม่ได้มนจะแยกเป็นน้ำจิ้มหวานให้ แม่กินได้หมดลูก อะไรก็กินได้หมด กินข้าวคลุกน้ำปลาเป็นอาทิตย์ก็เคยมาแล้ว นางผ่องช่วยโขลกถั่วลิสง แม้ใครต่อใครจะห้ามก็ตาม ส่วนมิเรียมกับพอช่วยกันเตรียมสถานที่ด้านนอก ตำไปได้หน่อยเดียวก็ช่วยง้อเมียแทนลูกชาย แม่ไม่เคยรู้เรื่องหนูกับทิพย์มาก่อนนะ รู้แต่ว่าทิพย์มันอกหักไม่เป็นผู้เป็นคน นางแตงมันปลอบใจ ปลอบแล้วปลอบอีกแต่ทิพย์มันก็ไม่สนใจ แม่น่ะเข้าใจว่ามันเป็นผัวเมียกัน แต่มารู้ว่าไม่ใช่ก็ตอนแตงมันขนของออกไปจากบ้านนั่นแหละ มันด่าเจ้าทิพย์ใหญ่ว่าโง่ มีของดีก็ไม่กิน หญิงสาวรับฟังแต่ไม่ตอบโต้อะไร เขาอาจจะไม่ได้นอกใจเธอ เธออาจจะเข้าใจผิด แต่มันก็นานเกินกว่าจะดึงความรู้สึกที่เสียไปให้กลับมาได้ เมื่ออาหารเสร็จเรียบร้อย ลลิตาก็มาถึงพอดี มาถึงก็โผล่เข้ากอดรัดเพื่อนแน่นๆ นึกว่าจะมีเพื่อนเป็นตุ๊กตายางถาวรซะละ ขอบใจนะลิศที่ช่วยเหลือทุกอย่าง นรมนดึงมือเพื่อนมากุมอย่างซึ้งใจ ขอบใจด้วยที่ทำให้วุ้นเข้าใจฉัน ทุกอย่างแฮปปี้ลงตัวหมดแล้ว ลูกก็เข้าใจแก พี่นารีกับพี่พิเชษก็เลิกใจแคบ เหลือก็แต่แกกับนั่นน่ะ ลลิตาบุ้ยปากไปทางธนาทิพย์ที่หมั่นมองมาทางเธอเป็นระยะ ส่งสายตาหวานๆราวกับกำลังจีบกันใหม่ๆ ไม่มีอะไรก็เป็นพ่อและแม่ของวุ้น แกรักเขาฉันรู้ ลืมไปหมดแล้ว อย่ามาหลอก ระวังใจแกไว้ให้ดีเหอะ พี่ทิพย์เสน่ห์แรงแค่ไหนแกก็รู้ แกจะทนไหวเหรอ ลลิตาย่นจมูกให้ธนาทิพย์ที่ถือจานอาหารมาให้ มน ฤทธิ์พี่ย่างปลาหมึกมาให้ ไม่เอาล่ะ คอเลสเตอรอลสูง ฤทธิ์ไปกินยำฝีมือหลานบุญดีกว่า ให้มนละกันผอมจนตัวจะปลิว ลลิตาหลบฉากออกไป ถึงจะไม่ชอบอะไรหลายอย่างในตัวธนาทิพย์ แต่ก็อยากให้เพื่อนได้กลับมามีครอบครัวกับคนที่ตัวเองรัก เอาไปให้ลูกเถอะ ฉันไม่ชอบปลาหมึก หญิงสาวเลื่อนจานปลาหมึกคืนให้ แต่เจ้าตัวจ่อไม้ย่างปลาหมึกจ่อป้อนไปถึงปาก ลูกกินจนหน้าจะเป็นปลาหมึกอยู่แล้ว แต่มนยังไม่ได้กินอะไรสักคำ แล้วแม่ก็บอกพี่แล้วด้วยว่ามนชอบกินปลาหมึกมาก แล้วก็ยิ่งมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ยิ่งชอบ ชายหนุ่มดันมาใกล้ปาก พอเธอส่ายหน้าแรง น้ำจิ้มจึงพลาดไปโดนแก้ม ซ้ายทีขวาทีจนเธอโมโห ไม่กิน บอกว่าไม่กินไงพี่ทิพย์ พี่ทิพย์ โอ๊ย นึกว่าชาตินี้จะไม่ได้ยินแล้ว ธนาทิพย์ฉีกยิ้มกว้าง นรมนพอรู้ตัวก็ผลักเขาออกห่าง แต่เขายังบังคับเช็ดแก้มให้ เช็ดเองได้ พี่เช็ดสิ จะได้สะอาด พริกทั้งนั้น เดี๋ยวก็แสบหน้า ชายหนุ่มบรรจงเช็ดให้ สบสายตาหวานหยาดเยิ้มชวนให้ละลายมาหา แต่เธอมองเมินไปทางอื่น พอเช็ดเสร็จก็สั่ง อาปากกินดีๆ จะได้ไม่เลอะ นี่ ถ้ามนไม่กิน พี่จะรอป้อนตรงนี้แหละ ถ้ามนยอมกินง่ายๆ พี่ก็ไปแล้ว เขาบอกขึ้น นรมนจึงคว้าปลาหมึกไม้นั้นมากัดเข้าปาก ป้อนพี่บ้างสิ พี่ยังไม่ได้กินอะไรเลย ชายหนุ่มมองอ้อน ดึงมือที่ยังถือไม้ปลาหมึกอยู่มากัดกินแล้วยิ้มตาหยี ปลาหมึกที่เมียป้อนจากเค็มๆหวานไปเลย ปล่อย หิวไม่ปล่อย อยากกินทั้งคนทั้งปลาหมึก เลิกพูดแบบนี้ได้แล้วนะ มันไม่ได้ผลหรอก แล้วต้องให้พูดแบบไหน ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ นรมนวางจานลงบนโต๊ะแล้วเดินหนีจะไปหาลูก แต่พอเดินมาก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นสักคน เอ้า รู้งานกันทุกคนเลย พวกเขาอยากให้เราปรับความเข้าใจกันนะมน ฉันไม่มีอะไรจะปรับทั้งนั้น หญิงสาวมองหาคนอื่นๆ เมื่อไม่เห็นแน่จึงเดินหนีเข้าบ้าน แต่ประตูบ้านโดนล็อกอีกจึงเริ่มโมโห ที่ทุกคนทำเหมือนจะเล่นเกมจับคู่ให้เธอกับธนาทิพย์ พอเข้าบ้านไม่ได้ เธอจึงเดินกลับไปนั่งกอดอกตรงม้าหินอ่อนหน้าบ้าน แต่เจ้าของบ้านยังตามมานั่งตรงข้าม จ้องหน้าเธอ แต่ตอนนี้ในมือเขามีกล่องของขวัญสี่เหลี่ยมลักษณะเหมือนกรอบรูปให้เธอ พร้อมสั่งให้เธอแกะ แกะสิมน พี่กับลูกตั้งใจทำเลยนะ เรานั่งทำทั้งวันทั้งคืน ตอนมนอยู่ที่โรงพยาบาล ชายหนุ่มบอกขึ้น ทำให้นรมนเองก็อยากรู้ว่าอะไรที่พวกเขาถึงขั้นนั่งทำทั้งวันทั้งคืน ถ้ามนไม่แกะลูกจะน้อยใจนะ พอได้ยินว่าลูกนรมนจึงยอมแกะห่อของขวัญออก อดตื่นเต้นขึ้นมาไม่ได้ เธอตกใจกับภาพที่เห็นถึงกับมองหน้าเขาอย่างคาดไม่ถึง ว่าเขาจะไปตามหามาได้ รูปนั้นทำให้ขอบตาเธอมันร้อนเผา ภาพความรักความหลังมากมายถาโถม จำรูปนี้ได้ไหม เพื่อนมนที่ชื่อตู่เขาถ่ายตอนพี่ป้อนเชอรี่ให้มน มนอาจจะลืมแต่พี่ไม่เคยลืม พี่ตามหาตัวตั้งหลายวันกว่าจะเจอ และโชคดีที่ตู่ยังเก็บไว้ ชายหนุ่มบอกเมื่อเห็นหญิงสาวน้ำตาเอ่อแต่ปลายนิ้วไปที่รูปนั้นเบาๆ เขาเอาไปทำเป็นจิ๊กซอว์และช่วยกันกับลูกต่อจนสำเร็จ รูปแรกที่ได้ถ่ายคู่กัน วันนั้นไม่ว่ามนจะได้ยินพี่พูดแย่ๆแค่ไหนก็ตาม พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอารมณ์วัยรุ่นที่ไม่อยากให้ใครรู้ว่ากลัวแฟน มันเป็นอารมณ์รักศักดิ์ศรีบ้าๆบอๆ พี่รู้ว่ามันไม่ดี มันเหมือนไม่ให้เกียรติมน แต่พี่สาบานนะมนว่าต่อไป ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง พี่จะไม่พูดอะไรแบบนั้น มันผ่านมาแล้ว ลืมไปแล้ว ลืมอะไรก็ได้ แต่อย่าลืมความรักของเราได้ไหมมน ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาอ้อนวอน คุกเข่าลงและถือโอกาสสวมแหวนไปบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ นรมนชักมือออกแต่เขาไม่ยอมปล่อย อย่าเพิ่งถอดได้ไหม ตัดสินใจให้ดีๆก่อน ถ้ามนทำใจมารักกับพี่ใหม่ไม่ได้จริงๆ จะถอดมันทิ้งก็ได้ แต่ขอให้เวลามันพิสูจน์ใจพี่ก่อนได้ไหม จะกี่ปีพี่ก็จะอยู่ให้พิสูจน์ นรมนไม่ตอบรับ แต่เธอก็ไม่ได้ถอดแหวนวงนั้นออกไป ทำให้เขาใจชื้น แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากแล้วสำหรับเขา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้นะคะ